ก่อนอื่นเลยนะคะ คอนเทนต์เนี้ยไม่สามารถนำรูปภาพมาให้ทุกคนดูได้ เพราะว่าอาจจะโดนแบนนะ แต่ว่าฆาตกรคนนี้เป็นอะไรที่โหดมาก เป็นหนึ่งในฆาตกรที่ลิสาชอบที่สุด แต่ไม่ได้หมายความว่าลิสาชอบการกระทำที่เขาทำนะ แต่มันขึ้นชื่อถึงความโหดจริงๆ ชายที่ทุกคนเห็นนะคะ มีชื่อว่าเอ็ด เกรน เอ็ด เกรนนะคะ เกิดที่วิสคอนซินนะคะ ที่สหรัฐอเมริกา ทีเนี้ยเขาเกิดในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ช่วงในวัยเด็กเนี่ยเขาเป็นคนที่ขี้อายนะคะ จุดพีคเนี่ยมันคือแม่ของเขาเนี่ยเป็นคนที่ดุแล้วก็เข้มงวดมาก แม่ของเขาเนี่ยจะลงโทษเขาประจำนะคะ แล้วก็รวมถึงการไม่ให้เขาเนี่ยมีเพื่อนด้วย ทำให้ชีวิตในวัยเด็กของลุงเนี่ยค่อนข้างโดดเดี่ยวนะ และยังกักบริเวณให้เขากับน้องชายเนี่ยอยู่แต่ในไร่ และแม่ของเขาเนี่ยก็คือเป็นคนที่เคร่งศาสนาเนาะ ก็มักจะอ่านไบเบิลให้ลูกฟัง แล้วก็สอนลูกว่าโลกใบนี้มันเต็มไปด้วยปีศาจและผู้หญิงทุกคนเนี่ยคือ คือผู้หญิงเนี่ยอย่าไปยุ่งเกี่ยวเลยนะ พวกเนี้ยแบบไม่ดีนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป และการดื่มเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผิดอย่างมากผิดศีลธรรมอะไรก็ว่าไป เขาก็อยู่กับแม่จนอายุแบบสามสิบแปดอะทุกคน ก็ทำงานในไร่กับน้องชายตัวเองอะเนาะ ทีนี้มันมีวันหนึ่งที่เขาไปทำนาใช่ป่ะ แล้วเผอิญว่าเขาเนี่ยเผาวัชพืช ปรากฏว่าในขณะที่เผาวัชพืชเนี่ย ไฟเนี่ยมันก็ลามเนาะ แล้วก็แบบไปเผาไหม้ที่บ้านของเขา ทำให้รถดับเพลิงเนี่ยต้องมาที่นี่ ปรากฏว่าเมื่อรถดับเพลิงมาถึงเนาะ เขาก็พบร่างของน้องชายเนี่ยอยู่ในบึงน้ำ ซึ่งตอนนั้นอ่ะคาดว่าน่าจะสู่ขีดจากการสำลักควัน อ่ะ ทุกคนก็เข้าใจในแบบนั้นในตอนแรกอะนะ แต่ปรากฏว่าต่อมาเมื่อเขาสืบเนี่ย เขาเจอรอยช้ำที่ด้านหลังของศีรษะ คือในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันก็มีการสงสัยแหละว่าอาจจะเป็นฝีมือของลุงหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีหลักฐานที่จะเอาผิดได้ เขาจึงรอดตัว หลังจากที่น้องชายของเขาเนี่ยสู่ขิตไปนะ คือแม่ของเขาเนี่ยก็ได้ปรับปรุงบ้านใหม่ ในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยลุงก็อยู่ๆแบบชอบในเรื่องราวของนา แล้วการกินเนื้อมาก ซึ่งเขาก็ไม่เคยบอกใครนะ คือเขาก็แบบสนใจแบบลับๆอะนะ ทีนี้ในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด อยู่ๆเจ้าของร้านขายอุปกรณ์ท้องถิ่นก็หายตัวไป ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเป็นผู้หญิงมีชื่อว่าเบอร์เนส วอร์แดน โดยลูกชายเนี่ยไปแจ้งความบอกว่า เฮ้ยแม่หายแล้วแบบพบคราบอะไรแดงๆ น้ำแดงๆ อะไรบนพื้นอย่างเงี้ย ก็เลยโทรแจ้งตำรวจทีนี้คนสุดท้ายที่มาร้านเนี่ยคือลุง แล้วบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับมาใหม่นะ อะไรอย่างนี้ปุ๊บ ตำรวจก็เลยไปขอค้นตัวที่บ้านลุง แต่พอเข้าไปในบ้านคือแบบ <gasps> ไม่มันเฮอะจริง คือตรงเนี้ยอยากจะเอารูปมาให้ทุกคนเห็นมาก แต่มันทำไม่ได้จริงๆ อันเนี้ยคนเข้าไปดูยังตกใจเลยอะ เต็มไปด้วยข้าวของเครื่องใช้ที่ทำมาจากหนังของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ ถุงน่อง หน้ากากที่ทำมาจากผิวหน้าของมนุษย์ เข็มขัดที่ทำมาจากหัว อันนี้คือยกตัวอย่างนะ เพราะว่ามันมีหลายรายการมาก มีรูปด้วยแหละ แต่ก็ไปหาดูกันเอาเองนะ อ่ะทีเนี้ยก็มีการพบร่างของหญิงสาวที่หายตัวไปนะ ถูกหั่นเป็นชิ้นๆ ส่วนบริเวณเนี้ยก็ถูกแขวนเอาไว้กับกระสอบ หัวจุยเนี่ยก็นำมาใส่ถุงพลาสติก แขวนไว้กับเตาผิง เป็นอะไรที่คนเห็นแล้วคือคนต้องอึ้งอะอะลุงบอกว่าพอแม่เสียใช่ป่ะ เขาก็มีความคิดว่าเอออยากจะสร้างชุดผู้หญิงขึ้นมา เพื่อให้ตัวเขากลายเป็นแม่ เอาตรงๆปะคือลุงไม่ปกติไงคือลุงรู้สึกว่าถ้าได้ใส่ชุดที่ทำมาจากผิวหนังของสตรีเนี่ย จะรู้สึกว่าเข้าไปอยู่ในผิวหนังของแม่ ลุงก็เลยแอบไปขุดหลุมสอพอมาไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ครั้ง ซึ่งลุงถูกตั้งข้อหาคอตกนะคะฆาตกรรมเพียงรายเดียว แต่แต่หลายคนเชื่อว่าอาจจะไม่ใช่คนเดียว สุดท้ายเนี่ยศาลตัดสินว่าให้ลุงไม่มีความผิด ก็ส่งลุงเข้าไปยังสถาบันจิตเวชเพื่อตรวจสอบ ก็สรุปว่าลุงก็คือแบบไม่ปกติจริงๆอะอะลุงก็อยู่ที่นั่นนะนะจนถึงอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้วก็สู่ขิต เรื่องราวของลุงในการเลาะหนังอะไรอย่างเงี้ยมาทำเป็นเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็กลายเป็นต้นแบบให้กับภาพยนตร์หลายๆเรื่องอย่างเช่นเรื่องไซโคหรือว่า Texas Chainsaw Massacre